อ่าหวัดดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้าพ่อไ
อืมเอาจั่งใดคือว่าปู่ดำมาติ
แม่นผู้ดำมันมามา
โอ้เพิ่นมานี่เพิ่นเพิ่นนั่นได้อั่นส่งสัญญาณอิหยังก่อนบ่คือมารวดมาเลย
มา เพิ่นมาเพิ่นก็ส่งสัญญาณอยู่
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็อาหารเพิ่นต
โอ้
ี ตีเป็นแบบปัวๆปัวๆ
โอ้เพิ่นเอาหางเคาะประตูนั่นบ่
ก็เลยเอิ้น แม่นเพิ่นหางเคาะประตูเพิ่นก็หางตีปัวๆปัวๆก็เลยเออเพิ่นมาแล้วเพิ่นกำลังสิหลับเนาะ
โอ้
เพิ่นก็มาลูกลูกเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเอิ้นอยู่ติ
เอิ้นลูกลูก เอิ้นลูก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 เพิ่นว่า
เออ
เสียงเพิ่นเอิ้นลูกก็เลยรู้เมื่อขึ้นว่าพ่อมาตัวนี้พ่อดำมาบ่ก็เลยว่า
โอ้
หนูกำลังสินอนตัวพ่อก็ว่า
แม่เฮียง โอ้แล้วกดแม่เฮียงก็ได้กดโทรศัพท์มา
แม่นก็เลยกดโทรศัพท์หาพ่อ
เออเอออยากให้อยากให้ได้ยินนำว่าเถาะ
แม่น
อืม
บัดนี้ก็เลยกดโทรศัพท์หาพ่อไป
อืม เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็อ่าปู่ดำมาหาแม่เฮียงด่วนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าอ่ากำลังว่าสินอนแล้วพอไว้ก็กำลังสินอนแล้วได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์มาว่าปู่พ่อปู่มาปู่มาซั่นว่าอืมเอาบัดนี้ฟังแม่เฮียงเพิ่นสิคุยกับปู่ดำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาครับเอฟ
จ้ะ
ซี ครับฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับแม่เฮียงเพิ่นสิคุยกับปู่ดำนะครับผม
ผู้ดำ
อืม
ไปใส่มาให้วันนี้พ่ออั่นเอามาจากเส้นพ่อพ่อมาสี่เส้นมันคือมาหลายพ่อมีหลายบ่จังเอามาให้หลายเตี้ยพ่อมีจังสี่เส้นโอ้ของพ่อหลายของพ่อถุงเงินไปเห็นเนาะพ่อถุงเงินว่าอันนั้นลูกแก้วได้แต่แม่เฮียงว่าซั่นว่าถุงเงินเพิ่นมาฟ้องเฮียงกับพ่อเพิ่นว่าอันว่าพ่อเพิ่นว่าขอมาให้พ่อจักลูกแหน่พ่อเพิ่นทางถุงเงินว่าปู่ดำบ่ให้ดอกปู่ดำให้แต่แม่เฮียงถุงเงินยังบ่ได้ว่าซั่นว่าถุงเงินว่าจั่งซี้นะเอ้าถุงเงินจั่งใดจั่งบ่ได้พ่อแบ่งให้หลานจักลูกแหน่แล้วก็สร้อยจักเส้นแหน่บ่ได้บ่พ่อให้ถุงเงินเพิ่นอยากได้แหมเพิ่นมาจ่มว่าปู่ดำบ่ให้ถุงเงินแหมให้แต่แม่เฮียงว่าซั่นว่ามันเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้บัดนี้พ่อมันก็ขออยู่ว่าขอมาให้พ่อแหน่จักลูกเงินว่าบ่ได้ดอกว่าซั่นว่าปู่ดำบ่ให้ว่าซั่นว่าพ่อคือบ่ให้หลานแหน่ล่ะพ่อคือบ่ให้หลานจักลูกจักเส้นแหน่ล่ะแบ่งลูกหลานแหน่เอ้าถุงเงินยังคุ้มครองมันได้บ่เอาเฮียงเป็นแม่ยิงคือสิคุ้มได้ให้ถุงเงินถือไว้ก็ได้ตั่วพ่อเป็นหยังจั่งบ่ได้เอามาให้ผัวหนูบ่จักเส้นก็เฮียงเส้นหนึ่งผัวหนูเส้นหนึ่งให้ถุงเงินสองก็ได้ตั่วบ่ได้บ่พ่อให้ขอขอแบ่งลูกหลานแหน่พอได้ใช้ได้ใส่นะแบบก็สิบ่ให้ใส่เล่นว่าให้ไปเสียจั่งซี้นะก็สิให้ถือไว้จั่งซี้นะ ให้แม่นได้เก็บได้ก็คือว่าสิให้หลายกว่านี้บ่อ๋อให้ซื้อรักไอ้รักษาไปซื่อๆคันสมมุติว่าพ่อเฮ็ดร้างเฮียงเฮ็ดร้างให้พ่อคันสมมุติว่าเฮียงเฮ็ดร้างให้พ่อ พ่อสิช่วยเฮียงบ่ให้พ่อช่วยเฮียงเฮ็ดไปเรื่อยๆบัดนี้พ่อก็บอกเฮียงไปเรื่อยๆเฮียงก็เฮ็ดเฮ็ดให้แล้วเฮียงก็สิมีเงินให้พ่อบอกอีกมันเป็นโชคอีกนะพ่อเฮียงก็สิตั้งศาลให้พ่อตั้งเรือนให้พ่ออยู่พ่อสิไปอยู่ไสพ่อสิไปอยู่อยู่บ้านเฮียงหรือสิอยู่ไสพ่อสิอยู่บ้านจั่งได้หันได้อยู่พ่อก็เฮ็ดบ่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่แต่ว่าให้ใหญ่คือหมู่เพิ่นมันก็ใหญ่เฮ็ดบ่ได้อันเฮ็ดหม้องพ่ออยู่นั่นยังสิเฮ็ดเฮ็ดพอได้อยู่มั้งจ้ะอยู่หลังบ้านเฮียงพอดีพ่อสิไปอยู่หยังมันหั้นห้องน้ำห้องในก็อยู่หั้นพ่อสิไปอยู่หยังหั้นบ่ต้องอยู่หั้นดอกพ่อไปอยู่คนอื่นเถาะหาซื้อที่เฮียงสิพาพ่อไปอยู่ให้พ่อบอกเฮียงเฮียงสิไปซื้อที่แล้วเฮียงก็สิไปพาพ่อไปอยู่เลยอยู่นำกันเฮียงก็สิตั้งเฮ็ดบ้านให้พ่อหลังใหญ่ใหญ่แล้วเฮียงก็ให้พ่อเฮ็ดร้านให้พ่อใหญ่ใหญ่เลยให้คนมากราบไหว้คนมาไหว้มาหยังพ่อก็บอกโชคเฮียงไปเรื่อยๆบอกเลขเฮียงไปเรื่อยๆจนกว่าแบบมีคนมากราบไหว้แหมพ่อบอกเลขบอกหยังเพิ่นช่วยลูกช่วยเต้าพ่อสิช่วยฮอดฮอดไสช่วยไปเรื่อยๆเด้อพ่อเด้อแล้วพ่อได้เลขตัวใดมาให้เฮียงงวดนี้พ่อได้เลขบ่พ่อแม่ชีเพิ่นว่าอันแม่เฮียงคือเว้าสื่อสารกับงูกับหยังได้ว่าซั้นว่าไอ้เฮียงถามแหน่พ่อคือมาให้เฮียงเห็นจั่งซี้บัดผู้อื่นเพิ่นคือบ่เห็นบัดผู้อื่นเพิ่นคือบ่เห็นปานคือจั่งมาให้เฮียงเห็นผู้เดียวเฮียงเป็นหยังกับพ่อเฮียงถามแบบถามใจพ่อเบิ่งกับเฮียงอยากรู้ว่าเฮียงเป็นหยังจั่งจั่งเห็นแต่กี้คือบ่เห็นพ่อ ตกมาปีนี้เฮียงเห็นฮอดถุงเงิน เห็นฮอดพ่อ พ่อแม่เฮียงก็เห็น พ่อจั่งซี้เองบ่ มาป่วยจนแบบรักษาจนไปหาปู่ที่ว่า พ่อแม่พาไปพี่น้องพาไปอยู่ปู่อั่น สิขอแถวปู่ทั้งที่พรมาเฮ็ด เฮียงเก็บเฮียงบ่อยู่เก็บเฮียงตายเดะ พ่อให้เลขตัวใดเลขสามตัว พ่อ พ่อคือบ่รู้เฒ่าคือจั่งแบบ ยังหนุ่มหนุ่มอยู่แหมพ่อ พ่อคือบ่รู้เฒ่า พ่อได้จักปี พ่อคนบ่รู้เฒ่าเนาะ พ่อได้จักปีล้าง อั่น อายุพ่อได้เท่าใด เก้าพันสี่สิบสี่ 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 โอ้ได้เก้าพันสี่สิบสี่ มันอยู่เก้าพันสี่สิบสี่แต่ พ.ศ. ใดน้อบัด ยังก็จำบ่ได้เด้อบัดเก้าพันสี่สิบสี่มันโอ้ยแม่นมันจัก เช่นจักชาติไปแล้วพ่อ ยังบ่ได้เกิดตินี่ ยังตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> ยังตายแล้วเกิดใหม่ เกิดได้มันสองสามรอบพู้นบ่พ่อเจ้าพ่อ ยังตายแล้วเกิดใหม่ว่าติ อืมยังตายจักชาติแล้วพ่อ จะมาเกิดพ่ออิหยังซ้ำนี่ อ๋อแม่แม่อั่นเพิ่นว่าเทียมหนู อ๋อ อืม เลาตายไปโดนแล้วล่ะ เลาตายโดนแล้วเดะพ่อคันว่า เลา เลาทรงแม่ทรงร่างเดะ เลาอยู่บ้านอันนี้บ้านอันพู้นเดะเลาคือจั่งสิมาอยู่นำเฮียง พ่อเลขสองตัวพ่อให้ตัวใด เลขสองตัวพ่อให้ตัวใด พ่อดำ พ่อดำให้เลขเฮียงตัวใดสองตัว เก้าสี่ เก้าสี่ตัวเก่าบ่ แล้วก็อันสามตัว พัน เท่าใดก็เก้าพันสี่สิบสี่ เก้าพันสี่สิบสี่แล้วก็มาเลขสองตัวเด้ เลขสองตัวเก้าสี่ เก้าสี่ว่าติ เก้าสี่แท้เด้อพ่อ ถ้าสิให้เฮียงซื้อลอตเตอรี่บ่รึสิบ่ทันได้ซื้อ สิได้บอกบอกอันออกคลิปแล้วสิบอกซี่เพิ่นว่าบ่ทันได้ซื้อจังซี้นะคันพ่อว่าถ้าซื้อได้ก็คือว่าตกลงได้เฮียงก็สิบอกเพิ่นไปจังซี้นะพ่อให้เพิ่นซื้อเพราะเพิ่นได้เงินแน่นะอ๋อยังบ่ได้ซื้อยังบ่ได้ซื้อว่าเอาไว้ก่อนว่าติคันพ่อมาย้ำอีกเทื่อหนึ่งจั่งสิบอกเอาไปซื้อไว้บ่จ้ะเดี๋ยวจั่งสิบอกเพิ่นค่ะจ้ะไปถึงเนาะพ่อเนาะจ้ะ
ครับ เอฟ ซี ครับก็นี่คืออ่าเมื่อกี้นี่คือแม่เฮียงคุยกับปู่ดำนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นคุยกับปู่ดำมาหาเพิ่นอ่าด่วนเพิ่นก็ตั้งตัวบ่ติดนะครับเนาะปู่ดำเขามาหาเพิ่นก็สอบถามไปหลายเรื่องหลายอันครับบางครั้งก็อ่ามันยาวไปก็ตัดได้ตัดออกเด้อครับเด้อบางครั้งมันสะดุดเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็รอถ้าฟังปู่เว้ากันก็สิเงียบไปบางช่วงปู่เว้ามาจังไดเพิ่นสนทนากันนะครับอีซี่ครับผมมันคือจังเฮาเว้ากันนี่ล่ะเพิ่นก็ถามไทยเรื่องต่างๆกับปู่ดำว่าต้องการอีหยังแหน่เนาะครับเนาะเพิ่นปู่ดำเพิ่นว่าอยากให้ไปตั้งศาลให้ตั้งศาลให้แล้วก็อยากให้เฮ็ดร่างเพิ่นองค์ปู่ดำขึ้นมาแล้วก็มีศาลให้เพิ่นครับอีซี่ครับผมแต่ว่าแม่เฮียงมันก็เลยว่าถ้าปู่อยากให้เฮ็ดจังซั่นก็ต้องให้โชคให้ลาภลูกหลานตลอดเพราะว่าลูกบ่มีทรัพย์สินเงินทองปู่ก็ต้องเอาขึ้นมาสร้างมาซอยลูกที่เป็นผู้สร้างให้ปู่ก็ต้องเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้ลูกลูกที่เป็นผู้สร้างให้ให้ตลอดจนกว่าสิแล้วเสร็จพอแล้วเสร็จแล้วก็ลูกก็ต้องขอเอาไว้เป็นทุนเป็นห้อนขอปู่ดำมาสั่นครับพี่ซี่ครับผมปู่เพิ่นก็ว่าเออขั้นให้ได้หม่องที่หม่องทางแล้วก็สิให้ให้สร้างก็สิพาปู่เพิ่นว่าเบิ่งเนาะครับเนาะคันมีที่ทางอยู่หม่องใดคันปู่เพิ่นว่าเออเอาหม่องนี้แล้วว่าซั่นก็สิได้จัดแจงตั้งศาลเฮ็ดองค์ปู่ให้เพิ่นนะครับเด้อซี่ครับผม <coughs> องค์ปู่นี่ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ใหญ่ให้น้อยเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็คือว่าเพิ่นว่าบอกว่าอายุของเพิ่น เก้าพันสี่สิบสี่ ปีครับ เก้าพันสี่สิบสี่ ปีก็ย้ำอยู่หั่นล่ะเนาะครับเนาะอืมแล้วบัดนี้พอไว้ก็เลยมาตัดออกว่าเป็นเก้าสี่สี่แล้วก็เพิ่นบอกว่าสองตัวกับเก้าสี่ครับอีซี่ครับเก้าสี่สี่เก้าอันนี้บ่ทันได้แปลอิหยังออกเด้อครับเด้อ เรารอฟังปู่เพิ่นสิมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นสิมาย้ำเลขตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่า แม่เฮียงคุยกับเพิ่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ขอย้ำนะครับเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล พอไว้ก็ได้นั่งฟังตั้งโดนจนเพิ่นคุยกับปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วปู่ไป นะครับเนาะก็ได้ได้เอาเขียนเลขเอาขึ้นมาโชว์ให้เพิ่นว่าจะฟ้าวซื้อเด้อว่าซั่นว่า ให้รอก่อน ให้เพิ่นมาย้ำก่อน นะครับเนาะแต่ว่าคัน เอฟ ซี เห็นลอตเตอรี่ก็สิไปหยิบจับลอตเตอรี่มาไว้ก่อนก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่าเพิ่นบอกมาตัวนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นสิย้ำสองตัวสามตัวหั่น ก็ยังบ่ฮู้ต้องรอปู่เพิ่นอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ขอบคุณขอบคุณแม่เฮียงที่เป็นสื่อกลางเป็น แนวทาง สื่อสารกับปู่มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังครับ เอาขอย้ำนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะคันมักกะจากคันขัดกับผ่านครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณแม่เฮียงหลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ